สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
อะยังไงวันนี้จะมาดูอะไรคะคลิปนี้
วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของ MAIYARAP X TaitosmitH ค่ะ ในชื่อเพลงที่ชื่อว่าตามนั้น เพลงนี้เนาะก็จะมีแบบ
เออ ตามนั้น
อ่าถูก
เดี๋ยว
ถูก
อันนี้คือชื่อเพลงตามนั้นจริง
อะไร
ใช่
เออ ตามนั้นใช่
ๆอ๋อ
ตามนั้นแหละ
นึกว่าบอกนึกว่าบอกฉัน
จริง ซึ่งเพลงนี้เนาะก็ถูก produce ด้วย SpatChies
อืมคนนี้เขา produce หลายเพลงมากเลยนะที่ที่เราดูดูคนนี้เหมือนกันซึ่งเขาว่าเพิ่งปล่อยวันนี้เลยสองหนึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยเราก็เลยมา react เลยค่ะแต่ว่าคลิปปล่อยจริงก็ตามนั้น
อ่ะ ด้วยคอนเซปต์แล้ว อ๋อ คลิปปล่อยจริงอะ HaeMaDuu ก็คือบวกบวกไปอีก
จริง
บวกหนึ่งไม่แบบปล่อยจริงก็คือบวกหนึ่งไม่ใช่หนึ่งวันด้วยนะ
เดือน เดือน
หนึ่งเดือนจ้ะ
เดือน
เดือนหรือปีค่อยว่ากันอีกที
วิเคราะห์เบื้องต้นกันก่อนดีกว่า คิดว่าเพลงเนี่ยจะเป็นแนวไหน เพราะว่า MAIYARAP เนี่ยเขาก็มาแบบแรปเปอร์อย่างนี้ TaitosmitH เขาก็มาแบบ
อืม
อือหือร็อกดนตรีมันๆ
ไม่รู้ว่าตามจริงเมล่าเขาก็เพลงเพลงเขามีหลายแนวนะเศร้าๆก็มีแบบสนุกสนุกก็มีอะแต่ว่าไทย่ทศเอ้ยไทยทศเขาก็มีหลายแนวนะ
เออ จะเป็นเหมือนน้องจะเป็นเหมือนมิลลิป่ะนะ อ๋อเออว่ะเนาะใช เออ
จริง
ตามนั้นแหละ
แต่ inner ตามนั้นอารมณ์เหมือนแบบเหมือนแบบลุยๆว่าแบบเออตามนั้นอะอะไรเงี้ยแล้วเปล่าไม่รู้
เออเนาะเออเออเนาะพวกแบบ
แต่ ปิ้งฉันตามนั้นคือแล้วแต่
เออ
ตามนั้น
ตามนั้น
แล้วแต
เออตาม่นั้นตามนั้นแหละอ่ะ
ตามนั้นแหละอืมอืมตามนั้นแหละ
เออ
งั้นไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงยังไงนะคะ
Are you ready?
คนละอัน
อย่า
Yes
วะเอเอเอวะเอเอเอวะเอาไม่ใช่เน็ตกูไม่ ready มากเลยตอนนี้
จริง
เน็ตกูกระตุกมากเอาจริง
เชื่อ กูเชื่อ
เฮ้ยสวยสวย
เดี๋ยวเราแบบดูไปแล้วก็สังเกตพี่ซูพี่ซูด้วยนะว่าเปี้ยงดูจนจบอะ
Are you ready?
ไม่
นั่งค้างไปแล้วนะ
แล้วโซมึงทำหน้าสวยๆไว้เลยวันเนี้ย
เออ
สู้มึงมึงต้อง
Are you ready?
react แบบหน้านิ่ง
Are you ready?
มึงต้อง react แบบหน้านิ่งอย่างนี้ไว้ก่อน
Are you ready?
เออ
ไม่หือไม่อือกับเพื่อนก็อยู่หน้าเนี้ย
ค้าง
แค่นั้นพอ
โอเคหนึ่งสองสาม
เออได้ เออ
โอ้ยเป็นสีแบบ
มาแล้ว
ว้าว
โมดโมดว่าเอ้ยอันนี้มายาลาบหรือ
มืด เอ้ย
อุ้ย
ใช่ MAIYARAP MAIYARAP
โมดอ่ะ อ๋อเหรอทรงผมเหมือนน้องโมดเลยเรียกน้องแล้วหนึ่ง
มีความ
น้อง
มีความแบบ
มืดมน
bad
เข้าไปในอยู่ในแสง
มนมันจะมนไหมอ่ะมึง
อารมณ์แบบ
มีความ dark
นักเลงอะไรอย่างงี้ป่ะพวกแบบ
เออเออ
มือปืนอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ฟังเส้นสุดท้าย
เออ
ยังไงกันดีวะฮะ
อุ้ย
โอ้
ฮะฮะไอเพื่อนเกลอ กับสิ่งที่เจอ
เออ
ที่มึงเสนอ
ไอเนี้ยลำดาบอะ
ได้ตามสนอง
อ๋อ
เออ
ไม่แน่ใจว่าจะชนะรู้นะแต่ได้ลอง
เอีย เออ พี่ใจเนี่ยก็คือเสียงรู้เลยอะ
อันนี้แบบ
ยังอาจ
กระบี่กระบองเนี่ย
<laughs> ใช่
นอน
เออ
ล้มลงไปกองฮะช่างแม่งปะไร
โขนเบ้า ช่างแม่งอะไร
ช่างแม่งไปไร
มือสั่นเลยอะ
ใช้ความรู้สึกเป็น
นี
ไม่
หลัก
่
ใช้ส้นตีนและสันหมัก
โอ้โห
อุ้ย ต้องเปลี่ยนทรงผมเหรอ
แล้วแต่มึงจะกำหนดเพราะว่ากูน่ะได้หมดลุย
ไป เออตามนั้นเนี่ย
เลยไหม
ได้หมด
เอาไงเอากัน
เออ
ตามนั้นเลย
อ๋อ
เออ
เพื่อน
เออ
เอาให้สะเทือนเลือนลัน เอาไงก็เอา
คืออะไร
ยังไงก็ได
เก่งนะเนี่ย
มันตัว
้เอา
เกี่ยวโดนเหมือนกัน
เลือด
ไอ้มัน
กันให้ตายไป
ไหล
ท่า
ค่ะ
ท่ากระบี่กระบองจริงๆแล้วเนี่ย
มึงเอากูเอา
หรอ
เอาไงเอากันที่เพื่อนกูไม่ได้หมดกูแค่คน
เท่านั้นเอ ง
เยเดอ
สู้คนไอสัตว์ไม่ได้สดถ้าถึงคราวที่ต้องชนมึงลุกกูไม่หลบจะเอา
เอ้า
เยเดอ
ยังไงมึงก็บอกไม่จะได้จบ
ปืน
ชอบแบบต่อหน้าไม่เอาแบบลอบกัด
เออ
ปกติกูเรียบร้อยไม่ค่อยตะคอกกลับแต่ถ้าสันดานยังเป็นอย่างนี้ระวังสักวันนะมึงจะมอดดับกูเป็นคนตรงๆถ้าเกิดไม่ชอบก็คือไม่ชอบสัตว์กูก็ไม่ได้เก่งมาจากที่ไหนแต่ว่าหัวใจกูบอกให้สู้แล้วกูไม่รู้จะไหวไม่ไหวแต่ถ้าในใจจะเอาให้ยุ่งแค่มึงสะกิดกูติดตลอดแต่กูไปหยอดตรงนี้เนี่ยกูกูไม่เคยขัดจะให้ตลอดมันไม่ต้องบอกพวกมึงก็รู้กูแค่โตขึ้นเลยอยากทำมาหากินหาเงินหาทองพวกมึงก็จ้องหาตีนไม่ได้หมายความว่ากูการล้มหน้าหาดินแต่กูว่าอย่าไปให้ค่ากับพวกเด็กน้อยหาตีนเลย
เยเดอ ไอ้สุด เดี๋ยวนะเพลงแบบนี้ออกวิทยุได้เปล่าวะ มันต้องเซ็นเซอร์อะ อิน
ใช้ความรู้สึกเป็น
เหี้ย
เหี้ย
หลักใช้ส้นตีนและสันหมักคุย
โอ้โห
เอ้ย
แบบ
แล้วแต่มึงจะกำหนดเพราะว่ากูน่ะ
เออ เยโด ออเคสตราออ
เอ
ได้หมด
เคสตรา
อ
ลุย เลยไหม
ไป
ชอบมันเอาไวโอลินมาใช้โอ้
ไป นี่ไง
เฮ้ย
โอ้โห
มวยไทยมวยไทย
เอาให้สะเทือนเลือนลัน
ขัดเชือกขัดเชือก
เออ
เอาไงก็เอา
เพลงนี้เขาออกมาเพื่อไอ้นี่เปล่า
ยังไงก็ได้
โฟคิงสองเปล่า
เอากันให้ตายไปค่ะ
มันออกแล้วเหรอ
ยัง
เอาไงเอากัน
แต่เห็นเขาบอกว่าจะมี
ตามนั้นเลยเพื่อน
มันได้นะฟังแล้วแบบฮึกเหิมอะฟังแล้วแบบอื้อหือ
อัลบั้มสอง
ฮึกเหิมว่ะ
เอาไงก็เอา ยังไงก็ได้ เอากันให้ตายไปค่ะ มึงเอากูเอาเท่านั้นเอง
เฮ้ยแต่มันก็เหมือนนะ
เนาะ
มันก็ได้นะถ้าจะทำเป็นเพลงประกอบ
แบบ ฮึกเหิมอะ ไปแล้ว โซโล่โซโล่ <laughs>
นี่นี่
เก่งพอดี
ไปทำใครก่อนบางเรื่องขอโทษก็จบเพราะกูเป็นคนใจอ่อนต่างคนต่างอยู่กูไม่ใช่คนไปอ้อนแต่ถ้ามึงอยากได้มากเพราะกูไม่เคยไปซ่อน
เออเออ เออ เออ
มึงเอากูเอาตามนั้นเลยเพื่อนแค่มึงส่ง
เออ
เยโด
สัญญาณ
เอาเลยเพื่อน
แบทเทิลแบทเทิล
กูลุย
แค่มึงอ้าปากกูก็เห็นสันดาน
เยโด
มึงเอากูเอา
กูยังเป็นกูยังเหมือนในวันวาน
มึงลุยกูลุย
กูได้เสมอยังไม่ปิดทำการ
จัดไป
มึงเอากูเอา
ไม่ต้องพูดเยอะเพราะเราก็รู้กันอยู่
เย็ด
มึงลุยกูลุย
เราเจอกันมาหมดแล้วกี่คำคนคำขู่
เอ้า
มึงเอากูเอา
มีอยู่ไม่กี่เรื่องที่ทำให้กูระเบิดได้
เคี้ยวมากอ่ะ
มึงลุยกูลุย
เห็นพวกแม่งยัดถ้ามึงไม่เปิดแต่กูไม่เปิดให้ไอ้เหี้ย
เอาไงเอากัน
ไป
ตามนั้นเลยเพื่อนเอาให้สะเทือน เอาไงก็เอา ยังไงก็ได้ เอากันให้ตายไปค่ะ
เยเด้อ เนาะมันฮึกเหิมอ่ะ
วางใจได้เลย ตามนั้นเลยเพื่อน
ขอไม้หน่อย
เอาให้สะเทือนแผ่นดินสั่นไหว เอาไงก็เอา ยังไงก็ได้ เอากันให้ตา
กูเป็นคนตรงถ้าเกิดไม่ชอบมันคือไม่ชอบสัตว์
ย มึงเอากูเอาเท่านั้นเอง
เออ เยโด
มึงเอากูเอาเท่านั้นเอง
มันว่ะ
เออไอ
พี่ว่าน พี่ว่านไปแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ตามนั้นแหละ
ตามนั้น
ตามนั้น
พี่แลนด์
แฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
ตะวันนาปะ
ไม่รู้
<laughs>
แฮปปี้แลนด์สะพานเขาเลิก
บางกะปิ
รถเมล์สายแปดเพิ่งเลิกทำ
เออ
เอาตายไปแล้วเหรอตามนั้นเลยเพื่อน
เหนื่อยก็
อืม
<laughs>
ตามนั้น
เป็นลม
เพื่อน ตื่น
เออ้
โอ
สุดยอด
มึงเอากูเอา มึงซื้อกูซื้อเอาสิมึงซื้อกูซื้อ
เออ เออเนาะของเรา
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
จริง
เอาเลย
มึงซื้อกูซื้อ
อืม
มึงมึงทุบกูทุบเอ๊ะเพลงแบบนี้มันออกวิทยุไม่ได้เนาะมันต้องเซ็นเซอร์อะมันเคยเห็นเพลงฝรั่งปะมันจะมีเวอร์ชั่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
เออเวอร์ชันแบบว่า
ดีไลท์อะไรอย่างเงี้ย soft ๆอ่ะเขาต้องใช้สองเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสับแบบนี้ไม่น่าจะ
อุ้ยแต่ว่า
on air ได้นะ
ได้เหรอคำคำว่าส่งส่งติงนี่ได้ไหม
ไม่แน่ใจอะแต่ว่าคำว่าไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์อะไม่ได้
อ๋อเออเนาะเมื่อเมื่อกี้มันมีเนาะ
คือไม่ได้ดัดจริตนะคือคำพวกเนี้ยเราพูดแต่ว่า
หนักแน่นด้วย
เหมือนว่ามันออกวิทยุไม่ได้อะ
จริง
แต่ว่าถ้า YouTube มันได้อยู่แล้วแหละ
อืมอืม
นึกถึงเมื่อกี้แบบเพลงโหดๆใช่ไหมแล้วก็ตามจริงมันมีเพลงซูเปอร์ไซย่าก่อนหน้านี้ที่ของ ของยูบอยทีเจอ่ะเขาร้องกับ MAIYARAP อ่ะ ก็โอ้โห
อืม
คือถ้าเซ็นเซอร์คือติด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 จนจบเพลงอ่ะแบบไม่มี
<laughs>
มึงเอากูเอาแบบมึงเอากูเอา
มึงเอากูเอา
ตอน battle เนาะ
มันกระแทกเออมันก็มันแบบลุ้นเหมือนกันเนาะมึงเอา
มึงลุย
จริง
กูเอาเสียงแบบหนักแน่นมากอ่ะ
จะเอายังจะเอายังจะเอายัง
ตอนแรกเนาะเขาเหมือนกับเขามาสู้กันด้วยแบบมีดาบอะมีอาวุธอยู่ในมืออะ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วก็คือ อาวุธก็หายไปกลายเป็นการชกกัน
มวยไทยเออ
เออ
มวย
ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่ออะไรหรือเปล่า
เออ
วางสปาร์ต้าลง
เออ
ฉันไม่อยากฉันไม่อยากเจอบาติต้าโก
<laughs>
น่ากลัวมาก
ยืนเรียงกันสามตัวที่โกยิงแบบเช็คเช็คโชะ
พี่อม พี่อม
โชะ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 
แล้ว
<laughs>
แล้วแบบ
ดู TikTok บ่อย
ก็คือได้ด้วยนะ
คือพูดไม่ถูกตอนแรกตอนแรกฟังเนาะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบ มึงเอากูเอาเหมือนอารมณ์แบบเหมือนอีสองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแล้วเออมึง
เออเออเออใช่
สู้ไปด้วยกันแต่พอฟังอีกเอ้าเหมือนกูกับมึงอ่ะเป็นศัตรูกันอ่ะ คือฟังไป
เออ
มันมีสองมุมจริงๆนะไม่รู้ยังไงอ่ะ
มันมี มันมีการ battle
หรือว่าเป็นอารมณ์แบบ ก็ยังยังโยงนะว่าเป็นเป็นหนังโฟคิงที่แบบตอนแรกมันเป็นเพื่อนกันแหละแล้วก็ทะเลาะกันอะไรหรือเปล่า
อืม
คือเราก็มีความคาดคาดหวังเพลงของ TaitosmitH
ก็ไม่แน่
ด้วยความที่เป็น TaitosmitH อ่ะเราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นอีกแนวหนึ่งอ่ะแต่พอมาฟังอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออมันก็เลยแบบรู้สึกว่า เออเพลงเนื้อแบบเพลงแนวเพลงมันดูแบบ หนักหนักกว่าที่เราคาดหวังไว้อ่ะมันเกินคาด
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็เคยทำ
อืม
TaitosmitH ที่แบบอันนึงเนาะที่เขาที่เขามาร่วมร่วมมือกับ YUPP เนาะก็คือเป็น TaitosmitH เอ็ก
อืม
น้องมิลลิอ่ะก็จะเป็นจังหวะแบบอ่ะมันมันเต้นโชว์รถอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหรือว่าเป็นที่เราดูล่าสุดก็คือที่เป็นกับพี่เบนชลาทิศอย่างเงี้ย
อ่า เออ ไอสองอืม
เอออันเนี้ยก็คือแบบเป็นจังหวะแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยพอพอมาดูเพลงเนี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแอมนะว่าแบบ
อืม
เออมันเหมือนแนวแนวเพลงที่ที่ดูมามันค่อนข้างเปลี่ยนนิดนึงก็คือจะเป็นแนวแบบหนักๆอ่ะเป็นว่าแบบว่า
ใช่
แต่เออ
เออ
เออ
แต่เราอะรู้สึก
ลุยๆหน่อย
ต่างกับพี่ว่านเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นแนวของไททศแนวเนี้ยแต่ว่าเพลงที่เราทำมาสองอันอะเหมือนไม่ใช่
อืม
มัน
แบบ
มันเป็นอีก
ซอฟ
เออใช่อีกอารมณ์นึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงของเขามันจะเป็นแบบ
เออ อ่าอ่า
คล้ายๆเพื่อชีวิตอะไรแบบเนี้ย
อย่าง
อ่
เออ
อย่างไททศที่ว่า
า
เพลงแดงกับเขียวเนี่ยเราก็ว่ามันก็เออมันก็หนักแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเหมือนหนักหนักกว่าแดงกับเขียวอ่ะ
มีคำหยาบ เขาเรียกนะไม่มีคำหยาบ
เออมันมีคำเออ
ด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
ด้วยความที่แบบว่าเหมือนเหมือนนักเลงคุยกันอ่ะเอามึงเอาดีอะไรเงี้ย
เออเออเออเนาะ
อืมอืมอืม
ส้นตีนกับ
อืม
ศอกคุยกันอะไรเงี้ยเออไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยเออ
<laughs>
เซนเซอร์ให้ด้วย
เออไม่ต้อง
เซนเซอร์ทุกคำยกเว้นเหี้ย
เซนเซนไม่รู้จะเซ็นเซอร์ยังไง
จริง เซนเซอร์ทุกคำ
ไม่ต้องกูดูกันละคลิปเนี้ยก็
อืม
เงียบเลยทีนี้เซนเซอร์ทุกคำ
<laughs> ติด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 
จะบอกว่าชอบชอบ เอ็ม วี มากเลยนะที่แบบว่า ไม่องค์ประกอบอื่นๆไม่ได้มีอะไรเยอะเลยไม่ไม่ได้มีฉากไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยแค่มีความมืดเนาะกับ
เพราะว่าเรา
เรื่อง
ความแบบ
เลยเขาเรียกสี
แสงกันเล่น
กระแทก
ใช่
อืมเน้น
อืม
เออ
ใช่ใช่
แสงเน้นสี
กับความกระแทก
ใช่
มาก
ของแบบ ของคำที่เขาแบบใส่ไปเอออารมณ์แล้วก็แสงสีที่แบบโฟกัสกับสิ่งที่เขาอยากจะให้โฟกัสจริงๆอะเนาะเออชอบชอบแบบชอบมาก
อารมณ์ อย่างนั้นจะบอกว่าชอบตอนที่ MAIYARAP เปิดตัวมากเลยที่แบบ แล้วมาแบบแบบ
ๆเออ
ไอ้ยะไอ้ยะ
แล้วแบบเดินอ่ะเออแบบเออเท่อะเหมือนเปิดตัว
แล้วก็ทิ้ง
จริงเปิดตัวดี
ฉันชอบตอนหนึ่งตอนที่โซโล่กีตาร์ มันเข็ดฟัน
อ่า
อ๋อ
มากเลยอะ
เนาะ
แต่ว่าแบบโซโล่มันจัด
จริง
ฝากติดตามของ MAIYARAP แล้วก็ TaitosmitH นะคะในเพลงตามนั้น <laughs> มึง
แบบมัน
ตามนั้น
เอากูเอา <laughs> อ่า
นะ
ใจมึงลุยกูลุยเอาใจ
<laughs>
เออ
ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะทั้งสี่ช่องทางเลยก็คือ มี YouTube มี TikTok
สวยด้วยนะอีดอก
ไว้ส่งคนเลย
ก็คือเพลงนี้ก็คือมอบให้ว่านกับมาสู้แหละอ่ะมึงติดกูติด
จริง เออ
มึงค้างกูค้าง
ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะทั้งสี่ช่องทางเลย ก็คือ YouTube Facebook Twitter แล้วก็ TikTok
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
แต่คลิปหน้านะคะเราจะแห่มาดูแห่มาเล่นแห่มาเมาส์หรือว่าแห่มาทำอะไรนะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เปี้ยมแบบหาเรื่องแบบแบบเด็กบ้านอ่ะ
ไว้
ชื่ออะไรนะ
<laughs> เด็กบ้าน
ญาติ
เออ ยัด ยัด
Hello my friend my name is ญาติเว้ย
มึง มึงลุยกูลุยอ่ะ
มึงลุยกูลุยสิ
สู้ด้วยฝีปากได้แต่อย่ามาสู้ด้วยกำลังนะ ไม่ได้ ไม่ชอบ มีดีอยู่สองอย่าง ปากดีกับอวดดี <laughs> ชีวิตนี้